อยู่ญี่ปุ่นแต่อยากลงทุนอสังหาในไทยต้องทำไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันสำหรับใครนะครับที่อยู่ที่ญี่ปุ่นแต่ว่าอยากลงทุนอสังหาในไทยนะครับเรามีวิธีการง่ายๆนะครับตอนแรกนะฮะก็คือเราใช้บริการเอเจนซี่นะครับในการช่วยหาอสังหาริมทรัพย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติใครที่อยากซื้ออยู่เองก็ได้เช่นกันนะครับหรือว่าถ้าเป็นมุมมองของการลงทุนเนี่ยถ้าใครอยากได้เป็นบ้านปล่อยเช่าก็ได้นะครับหรือว่าคอนโดปล่อยเช่าก็ได้โดยที่ถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นนะฮะก็แนะนำเป็นคอนโดราคาที่ไม่แพงมากนะครับหรือว่าบ้านที่อยู่เป็นบ้านโครงการนะราคาคือจะประมาณ1 ถึง 3 ล้าน4 ล้านเนี่ยแล้วแต่เราเลยยิ่งถ้าสมมติเราทำงานที่ญี่ปุ่นใช่ไหมฮะเราจะยิ่งได้เปรียบในเรื่องของเงินเดือนเงินเดือนที่มากขึ้นตรงนี้เราสามารถที่จะไปยื่น การกู้ต่างประเทศก็ได้หรือว่าถ้าใครมีเงินสดก็คือสามารถทำเรื่องได้เลยนะครับ โดยที่ระยะเวลาเนี่ยถ้าเป็นการกู้นะใช้เวลาประมาณ1 เดือนถึงเดือนครึ่งนะครับในการดำเนินการตรงนี้แต่ว่าถ้าสมมติใครที่ต้องการซื้อเงินสดเนาะก็ใช้เวลาแค่ไม่เกิน1 สัปดาห์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูที่การซื้อเงินสดก่อนครับโดยการให้เอเจนซี่ที่ไทยนะครับส่งรูปส่งวิดีโอมาให้เราดูนะครับเราอาจจะบินไปครั้งหนึ่งเพื่อดูอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้แล้วก็ทำเรื่อง ซื้อได้เลยนะครับ process การซื้อเงินสดนะครับก็อย่างแรกก็คือทำการวางมัดจำทำสัญญาก็ต่อไปคือนัดวันโอนได้เลยนะครับมาดูเรื่องของการยื่นกู้บ้างครับตรงนี้ process ใช้ระยะเวลาประมาณ1 เดือนนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีอยู่2ประเภทด้วยกันคือแบบแรกคนที่ทำงานจากญี่ปุ่นมาไทยเป็นครั้งคราวนะอาจจะมีการโยกย้ายที่ทำงานก็ว่าไปนะครับส่วนแบบที่2เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทำงานที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วนะฮะและคือพำนักที่ญี่ปุ่นระยะยาวเลยแต่ว่ามีการ ยื่นกู้แบบกู้ร่วมนะครับกับคนที่อยู่ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นพี่หรือน้องคุณพ่อหรือคุณแม่นะครับแต่ตัวนี้อาจจะยากหนึ่งแนะนำเป็นแบบแรกดีกว่านะครับที่มีการโยกย้ายมาทำงานที่ประเทศไทย ตรงนี้เราจะมีเครดิตที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับที่ไทยด้วยทำให้เงินเดือนตรงนี้เราสูงขึ้นแล้วก็อัตราในการยื่นกู้จะได้มากขึ้นครับอันนี้ก็เป็น2ทางเลือกนะครับในการลงทุนอสังหาที่ประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อเงินสดนะหรือว่าการยื่นกู้นะครับ หรือว่าจะมีอีกอย่างนึงคือการผ่อนตรงก็ได้ครับถ้าใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาเลยนะครับสุดท้ายนะครับลงทุนในความรู้เท่ากับกำไรครับ